ตาจ้ามันหน่อยมาซะแล้ว
เออ
อืม
这女的
เออนี่ยังแล้วเฮามือกับพาตี
จากอะไรอ่ะ
เราได้นี่
เลย ซึบลุคีกาตีไง
มาเจ็บ
สลิโปทาเออไอ้สระ
อืม
สระอีกามีสระถ้วยอ่ะ
อืม
ถ้วยอย่าเลือกคอละ อืมสระถ้วยอาจารย์ถ้วยเนี่ย มีไงอีกามีเลยอาจารย์จ้าไอ้คันเลือกคอแต่เราจ้าเนี่ยอืม เลือกคอไปเลยแต่ละจ้าหมด มีสระถ้วยอย่าเลือกคอโก อืม
เดี๋ยวมึงสั่งห้อง
อืม เนี่ยเฮามือกับพาตีเลย สลิโปทา
I love you too
อืมมือกันนั่นเด่นพลลีลอยเลย
Lo
เอาไปนี่มันต้นนเลยขุดโยนนี่แหละ
ừ
เออ
ale ủa mua phải thì
เนี่ย สมมติว่าบ้าบ้าจะสักคือแล้วเจเดียวละคือ เจกันเนี่ยมาบลุปอย เขาจะคุยกันเนี่ย
Blu polo nè,
ฮะ
ừ blu polo nè,
บลุปอย เออ
ừ chúng là cô đó lo đến chế đó blu polo.
เต้า เต้ามันเนี่ยแลบกับปอแล้วใครปอจะเชีย
อ๋อ
อ๋อเนี่ยที่นั่นน่ะเหมือนจะอือท้าเลยอือแต่สักวีแหละซาเนี่ยพวกคือเลือพระจากกันตาคนนึกการซะแล้วเขาสู้บอลบันเนี่ยเหรอ
ที่ เออมันที่เลยว่าอะไรเสียวเนี่ย
หืม
ไอ้ไปจ้ะ
อ๋อดีกว่าเถอะ
Nhưng mà nữ sao mới vậy?
แล้วนี่เบกว่า ตะเบกว่าya
Ở đây khóc cái ở đây.
อืม cái mình thấy dù cái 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 tao mới nó
นี่ ไม่พอใจ เนี่ย
cái bà mà lo màu bảo
Nhưng mà thà ở đi để bao tôi là cái mà.
ừ mò mình này pha lấy sụpเนี่ย
เนี่ย
อืมตะกอไทย
cái này cái
ตะกอไทย แล้วก็
เนี่ยเนี่ยประกอบการทางหมดเลยมั้ง เวนนอกอ่ะมาก็นะเวนนอกอ่ะ
ก็เลยเอาไป
เดี๋ยวจ้าทุกคนนะนี่เลยเฮานะสิแล้วนี่แล้วอยากจะฮัตตีเราป้ายตัวเนี้ย ฮัตตีเราป้ายเนี่ยสีตัวทอเนี่ยเขาช่วยโคซันเนี่ยจะจีถือป้ายก็จะป้ายหน้าเนี่ย ที่แม่ก็กันกันแล้วนะ หืมเลยแท้ไหมอ่ะแม่กว่าก็จีเด้อแม่กว่าอย่ามาพลาด
Amen.
ปะจ้านั่นเซลสิแหละ งั้นเนี่ยประกอบการกันหมดหรอ หืม
Coi phải phốmเนี่ย
ไอ้ผัว
อืม
อ๋อนากามอ
อืม ก็ไกลแล้ว
หืม มันแต่ผู้เบา
จะถ้าผูกว่าโตเลย
อ๋อตัวเลย
จะถ้าผูกว่า
อันนี้มันตัวอย่างนั้นมือน้อยดีนะ
โอ้ปัตตะ
เออ
โอ้ปัตตะโอ้ปัตตะ
นี่แต่สักเวียบเรื่องมีกะ
ที่สิ
apa apa ke lebih kan dek
ปฏิเสธ อาตาเพลเบเลงอนนี่เบเมอีเบเล
อืม อืมอืม อ๋อตาตะกะเจน อ๋อ แต่ใครเนี่ยไง เป็นเลบาร์นะบ้าไม่พี่กะ
เนี่ยอ๋อเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ตาโรนมินโอนะกินได้ชวน
แต่ใคร อ๋อตัวอ๋อกะบ้าอ๋อกะแค่
นี่ก็เลย
มันยอปมปมหม้อเมียที่ภาษาคนเล็กเลยคอแต่บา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 ตัว
อ๋อ
มาเดี๋ยว
จุลสะไอ้ฮาดิจ้ะ เนาะ เออ เออแล้วปัญญาแล้วสัญญาบอกแกขี้เพิ่มมากะขี้กะยิงเนี่ย อืม อีกเนี่ยชูว่าเขาพูดทบดีอ๋อลูกทีเนี่ยชูก็เพิ่ อาว่าจ้าอ่าน้องลูกทีเนี่ยคุณสุราปุยบลบลเนี่ย แต่ก็สักลี อืม อ่ะพออ่ะเรียนเนี่ยพาเราน่าจะลาจาเนี่ยพาเราเนี่ยแวะชั่วโมงสบู่ปีโคพอก็แวะ ลือ ชั่วโมงแต่ก็พาเราเลือขอเวียก็สั่นเลย น่าจะลาจาเนี่ยเนี่ย
ยามอทุ่งกันเลย
ฮะ
ยามอเลย มาหมดทั้งสี อามุลกกันนะตาจาบอใจ
แต่ละยามหมอเนี่ยเรียว
มันยังแหละ
อืม
มุลด้วย ยามอ เยอะเจ๊คนแม่เนี่ย
พูดเลยนะมั้ง
เดี๋ยวพาเท่าวันนู้นสการแล้วแต่ปลอเออโดนนะจุบเลยสการ
จะไปเตะวะเนี่ย พาเราบูดอะ ฮาเลบซีบคอเล
มาบุมาหุบิละ
สลิพุทธาย นี่แหละพาสิแหละพาสิกันเย
ไอ้พ่อบุโอ้ไปเนี่ย พ่อเบียร์แล้วก็ อันไปเจอเซฟเลย พาเด็กเลย
ไอ้คาวีดอนนี่แหละดูได้ได้สัววะ
อ๋อตอนนี้เนี่ย
นี่ไง เราพ่อ
แต่เนี่ยกูบูดิดะ
จูจะรอประมาณปีเลย
แต่เนี่ยกูบูดิเนี่ยมาละแต่มาพี่อพอเราจะแค่กะ
นาซี นาซีหน่วย ตัวนี้หน่วยคิมี
อาบสัว เนื้อหนาด นี่กูไปแล้วเหมือนกันนะ
งานแล้วติดลิ้นเหมือนเลย กู
ฮะ ที่กันนี่เราเอ๊ะ
พาแล้วเธอเออพาแล้วสการเลย
ที่ซาเวมั้งเนาะ
เอออุดรนี่
ต่อเมบางเนี่ย
พาแล้วเนี่ยอดแล้วบูเด้อ
เมยาบ่มาทบ
พาแล้วเธอเลิกแล้วบูเลย
บ้านนี้
หมอเราเมบาเสคือเลยกี่เลยคอเรา เนี่ยไปลาจะขอพี่เจอจะพายแล้วก็คือเดีย แต่แบบสับเปเสปอ ก็พี่เดี๋ยวที่ประกาศว่าชาคอชีเนี่ยแหละไปแล้วแหละปะเราเสือปอ อืมไว้ นี่ มีคนซื้อมาให้เราเท้าเนี่ยเขาว่าสามร้อย แพงนะแพงป่ะ
ไม่ต้อง
ในเปลือยเล่นดังอากาศเลยจะตอนนั้น กูไปเชื่อว่า มันเลยเปลือยดำมีชาเวนี่เออ
ถ้าชิการเรื่องมัน
แล้วก็เนี่ยแหละมีด้วยอ่ะ
ฮะ
นี่มีด้วยแต่ใครหรอมันที่แต่ขี่บาทเสื้อบาทแล้วเนี่ยมึงอะ ชูคือเพื่อเฮ้ยเด้อเจ๊ไปไง เนี่ย คือเพื่อก็ยอคือตัวมึงเนาะ ไงก็เลิศอ่ะ
อ๋อแต่เนี่ยก็ไปnhỏบอกแกขี้ยิน
เออโอเคขี้เนี่ยอี แกแข่งเงาทีตัวปัญญาเสียแค่ละ อืม แกยอละไม่ปลากูแค่นอตาหอ
เขาก่อนก็อย่าที่ไม่
เยอะแต่นัวมาหา
รอ
ซื้อบันนาก็เก่า
แล้วก็ทุลอล
สมมติซื้อนะจะได้แห่บอกอี อืม เราจะกวยจะบอกจะให้ในชูได้ไหม
นี่ก็
เนี่ยที
nhỏ nhỏ
เออ จะคือให้ในชูเนี่ยจะหอซีเซซีเนี่ย นั่งว่า ฮากวาดอบันเดบันลอเลสิลิโปทาห้วยปูห้วยปูบ้านห้วยปู ปกติเรากว่าเจแล้วมือถือวเนี่ยเตลอเตลอหรอ ทูมูน ทูมูเดีย ไม่ทูนี่เนี่ย 我这个老辣烤掉，这不难烤。เออเนี่ยโลลอมาบุลีเนี่ย อืม
ปะเจ้านะ
โลลอมาบุลีเนี่ย
ปะโลลบุบะเซนี่ภาษาเลขาเดบุเคซา
เนี่ยบุกาซาเนี่ยบุกาซาโดโดไปเนี่ย
บาบัวนี่
อืม อ๋อ เนี่ยบุเลยเนี่ยบุยี่ห้อเนี่ยหรอไง
เจ็บอะ
อ่า
เมื่อที่ประกาศแล้วก็เลยมือถือบุ
ก็บุแต่แต่
กว่าดที่นู่น
อ๋อบุแค่สาระมึงอ่ะ อี อีบุแค่สาระ เออ
ที่แบบบัดนี้ที่แบบ
เดินแต่ปุ่นน่ะเอกให้ซื้อตื้อหรอ
มุมีเออ นี่แท้ก็ตากีตาก็กว่าแล้วก็แบบก็ภาษาตาที่บลูนี่
เนี่ย 这个是，
โอ้เนี่ยนี่
什么看起脑袋不那一来了，什么起脑话题？
ปกว่าที่ก็บันนี้
嗯，
ก็มาหาเนี่ย
你原来那不啊？
เฮ้ยแต่เนี่ยนี่
那那个不过呢？那么呢？
อะบะไก
可能。
ปะปะบัวบัว ผมจะมาแล้วจะไปที่แม่นะฮะนั่นจะใครเดีย 这个现在这你这这屋里上我呢，这个我这个
嗯，哦，楼梯楼了，这关人家苏拉了的，
do
铺我们那去，嗯，
ปลาบุคุคาเดบุเคซาก็ก็บ่บาซาบกันเนี่ย
这个宝贝的拿来不去啥可到的呢？对，
啊，
呃，我们吃不，来哈来那是别不了的，就来了人家叫他地板个吹火噻，去摆下个了，
别还好了，
你谁家噻？
到哪里吧来的？
咱这没了啥不得呢？
喂，
โน่เล่นนี่เขาจะ
หืม
โน่นี่ฮะปอะไรนี่ฮะจะก็เลย
โจเลแม่เสรียง
โน่แล้วมาเสรีย
อืม
ก็ดูแต่ก็มา
จะเต้ลูกแกแล้วจะมีเละจุยจะมีเละตาจุยจุยกันเนี่ย
ถ้าจุยจุยอ่ะ
เออ
จุยอ๋อแต่ก็ขอ
เอ๊เก็บประมาณนั้นล้อลี บาจูคุยออนนาเปเลเกเว ดาเลนาปานลอ เอประมาณลอลีเนี่ยนะบากันเนี่ยนะบอระเจียวเออ
มือถืออะไรจะพูดมันตายเลย แต่ว่าเนาะจะบูละจะบูละ
มึงการเศร้าลุทีอ่ะ
เออจะลูกที่
เออเนี่ยมอลุทีจะเลยโดนก็
เอ๊ะแต่ตัวนี้ปกติเอาลูกที่เราสอบ
เออประมาณถ้าปว่าปรำปรำแม่พ่อหกเโดว่าก็เรื่อง
จะโดนไว้ค่ะจะโดนนอที่ว่ะ เออ
มันบ้าโดนไม่โดนแล้วก็
และตาสาพิทโบ แพลปบามือคาแพบาโกบางอคาสริสาเลยวา เลตะถึกพา เม เลยวาตามา พาจุตปสาโกกา เลตาดอเยซู และปเวโกกา เลปะเกยอกลา แกเนลอวิบา เลยาจุปุโก กา สาเลยวา เลตะถึกพา เม เลยวาตามา ปาจุทปสาโกกา
เออบุตรีโมเออปะแกบอกดากี เนี่ยออมนั่นแหละออนท่อคอชิบะแล้วว่าเนี่ยเมนูเปล่าหรอ นั่นเข้า
เต่าเราไปกันเหรอ
มันโตเลยเนี่ย นี่ปึกนี่ปึกเกจุยว่าเดียว นะฮะ อ๋อเดี๋ยวร้านแต่ละแกมุ่งมุ่งฮะ อ๋อเดี๋ยวอ๋อ มาดาบีเดี๋ยวเม็ดดอก เนี่ยมึงกันเนี่ยปะก็กันน้ำหมดแล้วนะ
ก็นี่กัน มึงกับแพ้นี่กันก็มึงกับแพ้
มึงกับแพ้หมดเนาะแต่บลูตับพูนะเนี่ยแกออกแกออกตา เนาะ จะรอปะจะรอปะ จะรอจะรอไม่ไม่จะ
รอไปคนนี้กี่คนเนี่ย
มึงกับแพ้หมดเอ๊ะอ๋อสกอร์ไหมพี่ อีกมึงกับบิตี้หมดน่าหัวใจมือเนาะดิ ปากกาปากข้อ
อ๋อ
อ๋อบ่แค่ขี้ยินนี่แล้วสิเหรอ
อันนี้เขาไปกับ
อ๋อ
เอาละลูก
น้ำเหรอ ชินบูมือนอยอรักวิเจเจ
มือน้องอย่าทักคนกัน
แต่ผู้บารู้แล้วว่าก็ละมือนอเออ สาวโสดเนี่ยนั่งว่า อืมมือนอสำลีเนี่ย
มือน้องทักคนอย่าเจ๊เจ้ามือน้องทักคนกัน อาคิโกกันนับเป